เจ๊เอ๋สวัสดีค่ะ มาพบกันตอนเย็นนะคะ รู้ว่าเขาเปิดเน็ตก็มาเปิดกล้องเลยทันที <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคลิปอะไรนะคะเนี่ย <laughs> ก็อยากจะมาบอกคิดถึงทุกคนเองนะคะ ว่าเออไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปมาก็ตั้งหลายวัน เฮ้ยหลายวันก็ไม่ใช่รู้สึกความรู้สึกตอนนี้คือแบบเหมือนห่างหายจากแบบว่าไม่ได้ลงคลิปมานานนานแล้วนะคะจริงๆก็วันเดียวเองนะคะ จริงๆความรู้สึกนี่หนึ่งปีหนึ่งเดือนหนึ่งวันรู้สึกแบบนี้เลยโอ้ตอนนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกนะคะทุกคนก็จะแบบว่า มาบอกคิดถึงทุกคนกลัวทุกคนอะลืมน้องนะคะ ก็ คือเขาปิดเน็ตไปก็ตอนแรกนี่ปิด message คือเล่น message ไม่ได้เล่นเพชรไม่ได้นะคะก็ยังแบบว่าพอโอเคอยู่นะคะพอมา ปิดแบบว่าสัญญาณเน็ตก็เลยแบบเออ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อ่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะก็กลัว พี เอฟ ซี ทุกคนอะคอมเมนต์มาเยอะมากว่ายังไงยังไงแบบนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะเราก็มาบอกตรงนี้เลยนะคะว่าเริ่ม ดีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็ อืม เรามาเปิดคลิปแบบสั้นๆเนาะเราไม่มาเปิดยาวเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกคือเสียงน้องหายค่ะทุกคนเสียงฝนดังกว่าเสียงน้องนะคะจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงน้องได้ยินกันหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าเดือนเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นเดือนที่แบบเขาแต่งงานแบบเนี้ยเนาะมันก็จะแบบว่าถ้าเป็นวันดีเขาก็แต่งงานไปหมดแหละนะก็จะเป็นญาติพี่น้องข้างๆพ่อแม่ไม่อยู่บ้านนะคะตอนนี้ในเวลานี้นะคะเดี๋ยวก็กลับแล้วเพราะว่าอ่า เขา ไปช่วย ยังไม่กลับนะคะตอนนี้ก็แบบเดือนเนี้ยไม่ไม่เคยแบบว่าเห็นฝนตกแม้แต่ว่าตอนเนี้ยฝนตกหนักมากเลยทุกคน อยู่คนเดียวด้วยอ่ะฝนตกโอ้โห เสียวนะเนี่ย ขนลุกหมดเลย คือเอ่อ ตอนนี้ก็อยากจะมาบอกทุกคนเองว่า จะอ่ากลับมาลงคลิปได้แล้วนะคะ ก็จะหายไปตั้งนานเนาะเนื่องจากน้องอ่ะไม่ได้ดูทีวีมาตั้งนานแล้วนะคะตอนนี้คือแบบอินเทอร์เน็ตไม่มีอ่ะมันคือแบบ โอ้โหทำ อ่ามันนานมากเลยอะแค่อินเทอร์เน็ตหายหนึ่งวันนะมันรู้สึกแบบว่าหายนานมากเลยนะคะ ก็แบบเออเริ่มมาดูทีวีนะคะดูแต่ทีวีแล้วก็ ไปนู่นไปนี่ได้เนาะแต่ว่าวันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้เลยอะทุกคน คือน้องอะถ้าฝนตกวันนี้จะสยองแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่คนเดียวด้วย <laughs> โอ้ยทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะจะลงคลิปให้ดูกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ